8 สิ่งที่ต้องเจอตอนเล่นบอลจะเป็นยังไง ไปรับชมกันครับผม 1. เล่นแรง
จานไปเลย
2. เหงื่อเยอะ 3. เกาไข่
ง้างแล้วจะให้บอลมันกักๆหน่อยครับมาทาง เจฟสันซานเชสสกัดได้ยังมีตัวช่วยอีกด้านหนึ่งครับแรชฟอร์ดไล่ยิง
4. ชอบมีคนโทรมาส่งมาตอนส่งมาส่งมา
เออ
5. กวนตีน
ไปไว้
6. ชอบเตะอัดใส่คนอื่น เฮ้ย มามาโอ้โอ้ย มาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจาน 7. ขอยืม
เฮ้ยขอยืมรองเท้าหน่อยดิ
อ้าวได้ได้ อ่ะ
เฮ้ยขอยืมถุงเท้าหน่อย
อ้าวได้ นี่อ่ะรองเท้า
เฮ้ยขอยืมถุงมือหน่อยดิ
เฮ้ยมึงเตรียมอะไรมาบ้างบอกวะ 8. ติดหล่อติดแอค พี่ติดหล่อจังอะ <laughs> ก็เป็นไงกันบ้างครับผมกับ 8 สิ่งที่ต้องเจอตอนเล่นบอล ถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผม ครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยครับผม 8 สิ่งที่คุณต้องเจอนะครับผมรายการใหม่ของเรานะครับผม ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม
สวัสดีครับ